ขอบคุณพระเจ้าครับเข้าสู่เดือนใหม่พระพรอันมากมายของพระองค์ที่มาถึงเราผ่านทางแต่ละวันแต่ละเดือนนะครับเราก็มีวาระและโอกาสในการจัดเตรียมและทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาอยู่เสมอๆนะครับก็เข้าสู่ช่วงเวลาพิเศษนะครับช่วงเทศกาลใกล้คริสต์มาสนะครับเราก็จะมีการจัดเตรียมหลายๆอย่างนะแต่งห้องแต่งบ้านแต่งสถานที่นะครับบางคนก็ทำไปก็เหนื่อยไป <laughs> แต่งเสร็จแล้ว2อาทิตย์แล้วก็ เก็บข้าวเก็บของออกนะครับแล้วก็รอปีหน้าก็มาแต่งใหม่นะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้ เมื่อเวลาและวาระต่างๆมาถึงเราก็จัดการมันอย่างเรียบร้อยนะครับจัดการอย่างเรียบร้อยดีด้วยนะเพราะว่าทุกๆปีเวลาที่ผมมาที่โรงพยาบาลในช่วงของคริสต์มาสจะไปตามวอร์ดต่างๆตามแผนกโน้นแผนกนี้ทุกที่จะถูกจัดการอย่างสวยงามนะครับผมก็อดไม่ได้ที่จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเก็บไว้เพราะว่าทุกๆคนทำมาจากความตั้งใจแล้วก็รู้สึกว่ามีส่วนร่วมที่จะจัดการต่างๆให้เรียบร้อยอย่างดีนะครับเมื่อพูดถึงเรื่องของการจัดการ เรามีบางสิ่งบางอย่างที่เราจัดการในชีวิตของเราแต่ละวันให้เรียบร้อยและให้เป็นไปอย่างถูกต้องเป็นไปอย่างดีนะครับคุณพ่อคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่าอาจารย์ ลูกชายผมนะเขาบอกว่าลูกชายเขาเนี่ยอายุประมาณสัก6 ขวบ7 ขวบนะครับวันหนึ่งลูกก็มาถามว่าพ่อ อีกกี่ปีพ่อจะเกษียณ พ่อก็บอกโอ้นับนับนับไปก็ประมาณสัก15 ปีจะเกษียณ พ่อ บ้านเนี้ย พ่อผ่อนหมดหรือยัง <laughs> พ่อต้องผ่อนให้หมดก่อนเกษียณนะ แล้วเสร็จปุ๊บพ่อก็นั่งงงอยู่ไม่รู้พูด พวกนี้อะไรมาจากไหน ฟังไปเรื่อยๆลูกก็พูดต่อถามว่าพ่อ หลังจากเกษียณแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะ พ่อเก็บเงินเกษียณไว้บ้างหรือเปล่า อย่าลืมนะ จัดการให้เรียบร้อยนะ ให้เดี๋ยวเกษียณมาแล้วไม่มีตังค์นะ ลูกหลานจะลำบาก เขาก็นั่งฟังแล้วหัวเราะในใจแต่เอ๊ะเด็ก6 ขวบ7 ขวบนี่ไปเอาคำพูดเรื่องพวกนี้มาจากไหนนะครับแต่ก็เป็นภาพหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า บางสิ่งบางอย่างเราต้องจัดการให้ เรียบร้อย ใช่ไหมครับทั้งหน้าที่ของเราชีวิตของเราและสิ่งต่างๆเราต้องจัดการให้เรียบร้อยพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้เป็นเรื่องราวที่มาจากพระธรรมปัญญาจารย์และได้ให้ข้อคิดบางสิ่งบางอย่างกับเราในการจัดการบางสิ่งบางอย่างนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นถ้อยคำของปัญญาจารย์ที่บันทึกเรื่องราวคร่าวๆไว้ว่า กษัตริย์ย่อมพูดอะไรตามใจชอบของพระองค์แล้วก็บางทีก็ไม่มีเหตุผล อยากทำอะไรอยากพูดอะไรอยากจะให้อะไรเกิดขึ้นหรือไม่ให้อะไรเกิดขึ้น กษัตริย์ย่อมมีอำนาจที่จะทำพูดและคิดไปตามนั้นและโดยเฉพาะส่วนใหญ่แล้วไม่มีใคร ที่จะกล้าขัดขวางหรือให้คำแนะนำหรือหยุดความคิดที่ไม่ดีของกษัตริย์ไว้ สิ่งที่เป็นข้อความที่ปัญญาจารย์ได้เขียนขึ้นเพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่าเราควรจะจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับภาพในข้อที่1ถึงข้อที่4ของพระธรรมตอนนี้ปัญญาจารย์ได้บอกกับเราว่าเป็นภาพของ กษัตริย์ที่แสดงอารมณ์ดุร้ายหรือความเกรี้ยวกราดหรือการแสดงบางสิ่งบางอย่างออกมาตามอารมณ์ของพระองค์ นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า มีอำนาจหรืออาจจะเป็นเพราะว่าถูกตามใจมาตั้งแต่เล็กๆแล้วก็บอกโอ๊ยเราเป็นกษัตริย์ชนชั้นขุนนางชนชั้นกษัตริย์ทำอะไรก็ทำไป พวกเราแหมความผิดแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ นะครับแต่ทีเนี้ยเมื่อปัญญาจารย์บันทึกถึงเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นก็เป็นบทเรียนที่จะทำให้เราได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเราว่าเราควรจะจัดการอะไร จากพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้อย่างแรก จัดการเรื่องอารมณ์ร้าย ในพระคัมภีร์ตอนนี้กษัตริย์ได้บอกถึงว่าเมื่อกษัตริย์พูดอะไรออกไปหรือแสดงอารมณ์โกรธหรือแสดงอะไรออกมาเนี่ยอย่าเพิ่งรีบลุกโดยส่วนใหญ่แล้วคนเราก็จะกลัวใช่ไหมครับมีใครพูดอะไรที่แรงๆออกมามีใครพูดใส่อารมณ์ใส่เราเราก็จะรีบลุกหนีเพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากรับผลกระทบทั้งเรื่องของความเจ็บปวดทางด้านร่างกายเรื่องความเจ็บปวดทางด้านจิตใจอารมณ์ความรู้สึกเราอยากจะหนีเราอยากจะพ้นเราไม่อยากจะอยู่ณตรงนั้นที่มีแต่ความกดดันมีแต่ความขัดแย้ง เนาะหรือบางครั้งตัวเราเองก็เหมือนกันนะครับที่มีอารมณ์ความรู้สึกร้ายๆพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าอะไรครับบอกว่าการรีบออกมาหรือจัดการอย่างไม่ถูกต้องนั้นกลับเป็นอันตรายยิ่งกว่า ถ้ากษัตริย์พูดอะไรที่ไม่ดีออกมาขุนนางหรือทหารรีบออกไปเลยรีบออกจากท้องพระโรงไปนะครับยิ่งจะนำอันตรายมามากกว่าดังนั้นปัญญาจารย์แนะนำว่าอย่างไรปัญญาจารย์แนะนำว่าให้อยู่ตรงนั้นแล้วทำให้อารมณ์ร้ายของพระราชาค่อยๆสงบลง สงบลง เพื่อที่จะป้องกันเหตุร้ายและอันตรายอันใหญ่หลวงอื่นๆที่จะตามมาด้วย เพราะปัญญาจารย์บอกว่าบางครั้งพระราชาก็ตรัสอะไรด้วยอารมณ์ไม่ใช่ด้วยเหตุผลดังนั้นขุนนางหรือทหารที่อยู่ในนั้นควรจะต้องเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช้อารมณ์เหมือนกษัตริย์แต่จะต้องใช้เหตุผลที่จะคอยระงับอารมณ์ร้ายของกษัตริย์ให้ลดลงได้ เช่นเดียวกันครับเราทั้งหลายเจอกับอารมณ์ที่หลายๆรูปแบบทั้งดีใจเศร้าใจเสียใจซึมเศร้านะครับหรือบางทีเราก็อาจจะเจอกับความโกรธความเกลียดและยิ่งอารมณ์โกรธเนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นกับเราได้ทุกช่วงเวลานะครับเดินเดินอยู่ดีๆมีคนมาชนไหล่เราเสร็จปุ๊บไม่รู้จักกันเลยก็ ทำไมเป็นใคร นะครับ อารมณ์โกรธในชีวิตของเราอาจจะพุ่งขึ้นอยู่เสมอๆนะครับเราอาจจะเจอกับหลายๆอารมณ์ในแต่ละวันในชีวิตของเราดังนั้นเราจะจัดการกับอารมณ์ร้ายของเราได้อย่างไร จริงๆแล้วถ้าเราเปิดอ่านใน สื่อตามออนไลน์ตามโซเชียลต่างๆเราก็จะมีคำแนะนำมากมายทั้งในเชิงของจริยธรรมเชิงของจิตวิทยาและในด้านความเชื่อที่จะสอนเราในเรื่องของการจัดการกับอารมณ์ร้ายๆเหล่านี้ให้ผ่านพ้นไปได้และสามารถแก้ไขให้ถูกต้องหรือบางทีในสมัยก่อนวิธีจัดการกับอารมณ์ร้ายหรือความโกรธหรือความเกลียดก็คือตาแทนตาฟันแทนฟัน ใช่ไหมครับเขาทำให้เราเจ็บ เราต้องทำให้เขาเจ็บ เขาทำให้เราสูญเสียเราก็ต้องทำให้เขาสูญเสียมันเหมือนกับเป็นกฎแห่งความยุติธรรมตาแทนตาฟันแทนฟัน แต่ในยุคสมัยของพระเยซูคริสต์พระองค์สอนว่าอย่าแก้แค้นเลย โกรธก็โกรธได้แต่อย่า ทำบาป ให้เราจัดการอารมณ์ร้ายของเราลงพระเยซู แนะนำเราว่าอย่างไร ให้เราจัดการอารมณ์ร้ายของเราลงด้วยจิตใจที่สงบ คอยหาคำตอบที่มาจากพระเจ้า เซนต์ฟรานซิสแห่งอาซีซีได้มีคำอธิษฐาน ช่วงหนึ่งท่านกล่าวว่าข้าแต่พระอาจารย์อย่าให้ข้าพระองค์แสวงหาการประเล้าประโลมใจแต่ประเล้าประโลมใจผู้อื่น อย่าให้ข้าพระองค์แสวงหาความเข้าใจจากคนอื่นแต่ให้เข้าใจเขา มิใช่แสวงหาความรัก แต่รักเขาเพราะด้วยการให้ ข้าพระองค์จึงได้รับ ด้วยการเสียสละข้าพระองค์จึงได้รับอย่างแท้จริง และด้วยการยกโทษข้าพระองค์จึงได้รับการ ยกโทษ คำอธิษฐานนี้บอกกับเราว่าเราควรจะต้องจัดการตัวเราเอง อารมณ์ร้ายอารมณ์ขุ่นมัวอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดแน่นอนครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราในสิ่งที่เป็นสถานการณ์รอบๆข้างอยู่เสมอๆและมันเกิดเมื่อไหร่นั้นบางทีเราก็ไม่รู้แต่พระเยซูคริสต์ และเซนต์ฟรานซิสแห่งอัสซีซีได้แนะนำเราว่าให้เราเริ่มจัดการที่ตัวเราเองถ้าเรามีอารมณ์ร้าย จัดการอารมณ์ร้ายนั้นไปเสียและพระเยซูแนะนำว่าให้เราจัดการอารมณ์ร้ายนั้นด้วยการสงบและการอธิษฐาน การสงบและการอธิษฐานจะทำให้เราได้รับคำตอบและจัดการตัวเองได้อย่างเรียบร้อยขึ้น วันนี้เราไม่รู้ว่าจะมีอารมณ์ร้ายเกิดขึ้นกับเราไหม จะเกิดขึ้นกับใคร กับคนที่อยู่รอบข้างเรา หรือกับคนที่ไหนๆก็แล้วแต่ นะครับ แต่ว่าเราเองจะต้องควบคุมและจัดการตัวเราให้ได้เป็นอันดับแรก อย่างที่สองครับ จากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ที่เป็นบทเรียนให้กับเราที่เราจะจัดการก็คือ2จัดการความทุกข์ นะครับ พระคัมภีร์บอกว่าผู้ทำตามพระบัญชาจะไม่ประสบอันตราย และจิตใจของคนมีปัญญาย่อมรู้วาระและวิธีการ เพราะว่าทุกเรื่องราวย่อมมีวาระและวิธีการ แม้ว่าความลำบากของมนุษย์เป็นภาระหนักแก่เขาก็ตาม ที่จริงเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ด้วยใครจะบอกเขาได้ว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นอย่างไร พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าความลำบากของมนุษย์ก็เป็นภาระของเขา แน่นอนครับ เราแต่ละคนมีภาระมีความลำบากในสิ่งที่แตกต่างกัน แต่นั่นก็เป็นความทุกข์ยากลำบากของเราแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องหน้าที่การงาน เรื่องอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ เราทุกคนมีความทุกข์ มีเรื่องราวของความทุกข์ แต่พระคัมภีร์ก็แนะนำว่าเราควรจะจัดการและจัดการมันให้ได้ เพราะว่าความทุกข์นั้นมันมีสาเหตุหลายสิ่งหลายอย่าง มันมีที่มาที่ไปหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะ มาจากภายนอก หรือบางครั้งความทุกข์นั้นก็มาจากภายในตัวของเราเอง หรือเราเองนี่แหละเป็นคนทำให้เกิดความทุกข์ กระนั้นก็ตามเราก็ควรจะพยายามเข้าใจว่าอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ เพื่อที่เราจะสามารถจัดการกับมันได้ เรารู้ว่าเรามีความทุกข์กายทุกข์ใจและมันเป็นภาระหนัก แต่พระเยซูก็บอกว่าพระองค์นั้นมีทางออกเสมอๆ ทุกปัญหามีทางออก ไม่ใช่ทุกทางออกมีปัญหานะ <laughs> ทุกปัญหามีทางออกของมันนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหาทางออกนั้นด้วยวิธีใดอย่างไรที่มันถูกต้องและเหมาะสม บางทีทางออกมันมี แต่ว่าทางออกนั้นอาจจะมีปัญหาก็ได้ แต่อาจจะมีทางเลือกอื่นไหมที่มันเป็นทางออกแล้วมันไม่เป็นปัญหา พระคัมภีร์ในวันนี้จึงให้เราเห็นความทุกข์ยากลำบาก เพื่อที่เราจะจัดการความทุกข์นั้นได้ พระคัมภีร์จริงๆแล้วพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าความทุกข์เนี่ยนะครับของพระคัมภีร์ตอนนี้เกิดขึ้นจากคนอื่น เกิดจากคนอื่นนะ ถ้าสรุปง่ายๆก็คือว่าเกิดจากพระราชาเนี่ย พระราชาเป็นคนทำให้เกิดสิ่งที่เป็นความทุกข์ อยากพูดอะไรก็พูด อยากทำอะไรก็ทำ ทำแล้วไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะรับผลอย่างไร ดังนั้นความทุกข์ตอนนี้เป็นความทุกข์ที่มาจากข้างนอก และเราจะจัดการกับมันอย่างไรบ้าง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นความทุกข์ที่เกิดกับคนอื่นๆแล้ว บางครั้งเราก็จะรู้สึกว่าอย่าไปสนใจเลย ไม่ใช่เรื่องของเรา ปล่อยให้เขาทุกข์ไปเถอะเราไม่ได้ทุกข์กับเขาก็พอใจละ แต่อย่าลืมว่าบางครั้งความทุกข์นั้นก็เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของเราคนใกล้ชิดเราคนที่เรารู้จักและเราอยากจะช่วยเหลือเขาให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากนั้นไปได้ จัดการกับความทุกข์เท่าที่เราจะสามารถทำด้วยสติปัญญาและทางออกที่ถูกต้องเหมาะสม มีคุณยายคนหนึ่งมีหลานอยู่4คนหลาน4คนนี้กำลังนั่งเล่นคุยกันอย่างดีนะครับแต่ว่าปรากฏว่ามี2คนทะเลาะกันจนร้องไห้นะครับแต่มีอีก2คนนั่งเล่นด้วยกันอยู่ดีๆ และหลานคนที่3ก็อยากจะไปแยกไอ้2คนที่มันทะเลาะกันออกนะครับแต่ไอ้หลานคนที่4บอกว่าอย่าไปยุ่งนั่นมันเรื่องของเขา แต่ในขณะที่ทั้ง4คนเนี่ยก็เป็น พี่น้องกัน และในที่สุดคุณยายก็ทนไม่ไหวนะครับก็เดินมาแล้วก็แยกเด็ก2คนที่ทะเลาะกันปรับความเข้าใจกัน เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นครับเราไม่ควรจะลุกหนี เราควรหาทางช่วยเขาจัดการเขาให้พ้นจากความทุกข์ให้เรียบร้อย เราอาจจะทำเองไม่ได้ครับแต่เราอาจจะขอกำลังของคนอื่นๆอีกหลายคนที่จะช่วยกันหาทางออกเพื่อจัดการกับความทุกข์นั้นให้ได้แต่การจัดการความทุกข์ไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาความทุกข์ของเขามาแบกไว้เป็นความทุกข์ของเราอันนั้นก็ไม่ถูกต้อง นะครับช่วยเขาให้พ้นความทุกข์นั้นไปและเราเองก็ได้ทำสิ่งที่ดีที่ไม่ได้เป็นภาระของเราจนหนักเกินไปพระธรรมโรมบทที่12ข้อ15บอกว่าจงชื่นชมยินดีกับผู้ที่ชื่นชมยินดีจงร้องไห้กับผู้ที่ร้องไห้ช่วยเขาจัดการความทุกข์ ด้วยกำลังและทางออกที่มาจากพระเจ้าอย่างที่3ครับการจัดการด้านจิตวิญญาณ มนุษย์มีจิตวิญญาณที่เรามองไม่เห็นซึ่งมันเป็นส่วนลึกในใจไม่มีมนุษย์คนใดมีอำนาจเหนือจิตวิญญาณจะรั้งจิตวิญญาณไว้ได้พูดง่ายๆก็คือว่าไม่มีใครห้ามวิญญาณออกจากร่างกายของตนเองไปได้เพราะเมื่อถึงเวลาแล้วไปยังไงครับเราทุกคนก็ต้องจากโลกนี้ไปทิ้งร่างกายที่เป็นเรือนดินนี้ไว้อยู่ที่โลกนี้ไม่ว่าจะฝังหรือไม่ว่าจะเผาหรือไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ร่างกายเรือนดินนี้ก็ยังอยู่ที่โลกนี้แล้วมันก็จะสลายกลายเป็นดินไปแต่จิตวิญญาณนั้นเป็นของพระเจ้าและจะกลับไปอยู่กับพระเจ้าดังนั้นเราทั้งหลายทุกคนที่รู้ว่าเรามีจิตวิญญาณเราควรจะจัดการอย่างที่3คือจัดการด้านจิตวิญญาณของเรา วิญญาณนั้นมาจากไหนวิญญาณมาจากพระเจ้าเป็นลมหายใจที่พระเจ้าประทานให้ วิญญาณทั้งหมดนั้นอยู่ในร่างกายเรือนดินนี้ของเรานะครับ และมันเป็นของพระเจ้า แต่อะไรที่ทำให้เราไม่สามารถกลับไปหาพระเจ้าได้ พระธรรมอิสยาห์ได้บอกว่า เพราะความบาปของเจ้าได้กั้นระหว่างเรากับเจ้าทั้งหลาย ดังนั้นจิตวิญญาณที่จะกลับไปหาพระเจ้า คือจิตวิญญาณที่ได้รับการไถ่ได้รับการจัดเตรียม ได้รับการปลดปล่อยที่มาจากพระเจ้า เมื่อเรารู้ว่าเรามีจิตวิญญาณ และจิตวิญญาณนั้นเป็นของพระเจ้า เราก็ควรจะมอบไว้กับพระองค์และให้พระเยซูคริสต์ช่วยเราให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก และเราให้พระเจ้าช่วยจัดการด้านจิตวิญญาณของเรา พระเยซูบอกว่าอย่ากังวลเลย เพราะพระองค์มีที่อยู่เป็นอันมากสำหรับเราทั้งหลาย และพระองค์เสด็จไปเพื่อจัดเตรียมที่นั้นไว้ให้กับเรา แต่ในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้ ให้เราจัดการด้านจิตวิญญาณของเราโดยการมอบไว้กับพระเจ้า ในพระธรรมกิจการได้มีขันทีคนหนึ่งชื่อเป็นขันทีชาวเอธิโอเปีย อ่านเรื่องราวของพระเยซูคริสต์แล้ว แล้วท่านก็ถามฟิลิปที่เป็นสาวกของพระเยซูว่า ถ้าข้าพเจ้าอยากจะรับบัพติศมา ข้าพเจ้าจะรับได้ไหม ฟิลิปตอบว่า ถ้าท่านเชื่อท่านก็รับได้ และในที่สุดฟิลิปก็นำขันทีชาวเอธิโอเปียไปรับบัพติศมาที่แม่น้ำแล้วต่างคนก็ต่างแยกจากกัน ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าขันทีจัดการกับจิตวิญญาณของตัวเองในโลกนี้ เพื่อเขาจะจากโลกนี้ไปและจิตวิญญาณของเขาจะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องครับ เรามีเรื่องสำคัญมากมายในชีวิตที่เราจะต้องจัดการ มันมีอีกเยอะแยะที่เราจะต้องจัดการ แต่เรื่องสำคัญสำคัญที่เราจะต้องจัดการนั้น เราอย่าเพิกเฉยอย่าละเลยไป เช้าวันนี้หนุนใจท่าน 1. รู้จักและจัดการด้านอารมณ์ร้าย เพื่อเราจะไม่ถูกอารมณ์ร้ายควบคุมชีวิตของเรา 2. รู้จักและจัดการกับความทุกข์ยาก ขอกำลังที่มาจากพระเจ้า เพื่อเราจะผ่านพ้นความทุกข์ยากเหล่านั้นไปได้ 3. รู้จักจัดการด้านจิตวิญญาณของเรา เพื่อเราเองจะมอบจิตวิญญาณนั้นไว้กับพระองค์เพราะจิตวิญญาณนั้นเป็นของพระเจ้า ขอพระองค์เสริมกำลังและอวยพระพรทุกท่านให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดา พระองค์สถิตและนำพาเหนือชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทรงช่วยเพื่อข้าพระองค์หลายจะมีกำลังในการจัดการเรื่องร้ายๆต่างๆที่ไม่ดี และขอพระเจ้าเมตตาที่ข้าพระองค์หลายจะรู้จักจัดการสิ่งที่ดีให้เป็นที่ถวายเกียรติให้กับพระองค์ โดยเฉพาะชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะมอบไว้กับพระเจ้า และขอพระองค์ได้รับเกียรติจากชีวิตนี้ เพราะจิตวิญญาณนั้นเป็นของพระองค์ อธิษฐานมอบรักษาข้าพระองค์ทั้งหลาย ทุกๆคนในการทำงานตลอดทั้งวันนี้ด้วยความปลอดภัย ทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน
ขอพระเจ้าอวยพรครับ